เอากิน ไม่ถ่ายแล้ว
ก็ถ่ายวิดีโออะ
รู้ได้ไง
ได้ยินเสียง
พอไม่อยู่ลูกมาอยู่แทน พอไม่ว่างอยู่กับยา ลูกมาอยู่แทนนะ เหมือนกันแล้ว นี่แบมรู้ยังเนี่ย นี่แบมรู้ <laughs> เอาละ มันต้องอยู่ไม่ติด ถ้าแบมติดต่อมาแบมจะมาบอกให้เอาจักรยานมาด้วยนะ มาซิ่งเข้าฝูงเลย
ไม่ใช่เธอจะปลอดภัยไหม